น้ำตาไหล
ร้าน ร้านข้าวเปียกสี่แยกโยธา
อันนี้คือสาวๆอ้อๆอยู่นี่
ท่าแขก แซ่บแซ่บนะเธอ <laughs> เออข้าวเปียกท่าแขกเธอ ถ้วยใหญ่กว่าหน้าฉันอีก ข้าวเปียกท่าแขก แขวงคำม่วนอะนะ สปป.ลาว ข้ามมาทางนครพนมนะ ข้ามง่ายๆเองนั่งเรือมา
กินก่อนนะ
ค่าเรือสี่สิบบาท ข้ามมาจากนครพนม ค่าเหยียบแผ่นดินแปดสิบบาท อื้อหือ นัว แซ่บหลาย โอ้ ข้าวเปียกหมูต้ม ชื่อร้าน ร้านข้าวเปียกหมูต้ม ก็สิมีบักพริกเผ็ดเผ็ดผัดผัดใส่จั่งซี้ล่ะ อย่าใส่หลาย ปรุงเลย เออ นัวนัว ปรุงเลย ใส่อันนี้เด้อแนวแซ่บนะ เชื่อบ่ เธอลองใส่ดูนะ มันแซ่บ อืม ใส่เลย
รู้ก็เป็นเท่าไหร่
คือก๋วยเตี๋ยวนี่ล่ะ เออ
ก็โตนะครับ
น้ำรวงรวงจั่งซี้ล่ะน้ำหลายหลาย
ว่า เอาไปแค่ไปเที่ยวกัน
อืม ใส่ผักบุ้งนำ แซ่บแซ่บ ใส่ผักบุ้ง
ต้องเองด้วยมันต้องไปกินมันมีปัญหามันไม่เห็นมันด่ามันคือกันเข้าใจป่ะ สีส้มมันเป็นอะไร มันไม่รู้เรื่องนี้ มันงามที่ผมแต่ง่าย
หมูเปื่อยเปื่อย
มันต้องปุ่มแบบตรงเดียวกันมันคนละสี
แซ่บ
มันวงเป็นแก่เด็กน้อยทำผู้ผ่าปานนาน
เส้นข้าวเปียกนุ่มนุ่ม ท่าแขกเด้อ
ได้ว่ายันไปจะป้าไปจอก
โรงแรม อ่านบ่ออก
ว่า เอาน้ำกันเบิด
มีแต่เตียงสองเตียง
เรื่องเดียว มันเรื่อง เอาจุดกลางเราพูดแบบ
สิว่าแถวใดก็อ่านบ่ออก
ของที่นอนพื้นไหม
เอาเป็นว่า
เตียงเตียง
อ่า
แม่น้องขึ้นขึ้น
ร้านข้าวเปียก หมูต้ม เว้าง่ายง่ายหมู หมูเปื่อยเปื่อยอะนะแซ่บแหม
น้องอ่อน
เป็นร้านใน ร้านอยู่มุมหัวโค้งบ่ ตรงข้ามกับโรงแรม อั่น บ่ อ่านบ่ออก ไซลาดี ไซลีบีบ่ แต่ก็แซ่บ อืม ต้องเคลียร์
ไข่ถึงว่าสี่ชั่วโมงถึงหกโมงกินยาชั่วโมง ถึงหกโมงกับหกโมงก็กิน
อืม
สำนักงานป่าไม้เหรอ
ชั่วโมงกับหกโมงหกโมงไปกิน
อยู่ตรงข้าม
สำนักงานป่าไม้อะการแลกป่าไม้เนี่ย
สำนักงานอิหยังคือแขวงป่าไม้นี่นะ
กิน
ป่าไม้
อ่า
สักอย่างหนึ่ง แซ่บ
เก้าพัน
อืม
แล้ว
นี่ๆๆใส่ผักบุ้งจั่งซี้นะ ผักบุ้งอ่อนอ่อน บ้านเราคือบ่ใส่แหน่จั่งซี้
มันตายไปเลยเริ่มไปกินของ แล้วก็ เริ่มแข็ง
อืม อืม
ตอนแห้งเลย เดี๋ยวผมตก
มาลาวน้ำดื่มต้องหัวเสือเท่านั้น
เมื่อวานไปส่ง แต่มันกว่า
อ่านบ่ค่อยออกตรงสี่แยกบ้านอิหยังบุ
เมื่อยเด้ แล้วเมื่อยก็อย่างแล้ว อยากได้มันเคยคุยกับเขาแล้ว
หมูเปื่อยเปื่อย มาวันที่สิบสี่เมษาค่ะ สงกรานต์ อยู่ลาวเขาก็เล่น แซ่บแซ่บร้านนี้ลองมากินเบิ่งเด้อค่ะ ผู้ใดอยู่ท่าแขก แขวงคำม่วนนะคะ อยู่ตรง สี่แยก เขาเอิ้นว่าข้าวเปียกหมูต้ม ตรงข้ามโรงแรม อั่น ไชรดีบ่ อ่านบ่ออก เป็นสี่แยกตรงข้ามกับคือกรมป่าไม้ เป็น สำนักงาน อิหยังวะ สำนักงานอิหยังเมืองท่าแขก อืม แซ่บ เอ้า มันสิยาวโพด ขอลาแค่นี้ สบายดี